สนับสนุนโดยชาสมุนไพรตรานพเก้า สวยจากภายในสู่ภายนอกต้องตรานพ ดูดวงการงานทำและรวยปัง สิบสอง ราศี บรรยายโดยเบลล่าลูกสาวป้าหมอค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็พบกับเบลล่าลูกสาวป้าหมอนะคะ วันนี้ค่ะ เบลล่าจะมาบรรยายเกี่ยวกับดวงการงานทำแล้วปังแล้วรุ่ง ทั้ง สิบสอง ราศีด้วยกันค่ะ อยากจะมาเป็นคนบรรยายแล้วก็ป้าหมอก็ได้ ไขข้อข้องใจให้กับพี่น้องทุกท่านที่กำลังว่างงาน หรือตอนนี้กำลังเบื่องานที่ทำอยู่ แล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่ วันนี้ค่ะ เราจะมาบรรยายว่าท่านผู้ชมควรเดินไปทางไหน ว่างานที่ทำอยู่ณขณะนี้มันตรงกับราศีเกิดหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นค่ะ ไม่รอช้าเบลล่าขอบรรยายให้ฟังเลยแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้เรามาเป็น อี พี ที่หนึ่งนะคะ มีทั้งหมด หก ราศีด้วยกันค่ะ ไปดูกันค่ะว่ามีราศีอะไรบ้างก่อนรับก่อนรับชมนะคะ เบลล่าก็ขอกำลังใจค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มาดูราศีแรกกันเลยค่ะ นั่นก็คือราศีเมษนั่นเองค่ะ ราศีเมษมีไพ่ประจำตัวตนนั่นก็คือ The Emperor ค่ะ The Emperor คือสุดยอดผู้ชายเต็มตัวนั่นเองค่ะ งานที่เหมาะนะคะ เขาบอกว่าถ้าเป็นลูกจ้างเนี่ยเป็นไม่ได้นานค่ะ ต้องเป็นนายตัวเองเท่านั้น ต้องเป็นเจ้าของกิจการค่ะ แต่ถ้าเป็นลูกน้องเขาแล้วแล้วก็ต้องไปถึงระดับของหัวหน้างานค่ะ งานที่ทำแล้วรวยนะคะ ของชาวราศีเมษนั่นก็คืองานด้านวิทยาศาสตร์ค่ะ งานด้านเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆนั่นเอง งานสื่อออนไลน์ ขายของออนไลน์ และก็ไปด้านของการเมืองนี่ก็จะเด่นมากๆเลยนะคะ ด้านตำรวจทหารจะมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามากเลยทีเดียวนะคะ ท่านผู้ชม มาดูราศีที่สองกันเลยค่ะ นั่นก็คือราศีพฤษภนั่นเองค่ะ ไพ่ประจำตัวตนของชาวราศีพฤษภนั่นก็คือ The Hierophant ค่ะ งานที่ทำและรวยนะคะ เข้ากับพื้นดวงของคุณนั่นก็คือ อาชีพหมอ คุณครู อาจารย์ ผู้เชี่ยวชาญ ที่มีความรู้ความชำนาญด้านใดด้านหนึ่งค่ะ สามารถถ่ายทอดให้กับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี แล้วก็ด้านการค้านะคะ ก็ต้องเกี่ยวกับพุทธพาณิชย์ต่างๆ ด้านเครื่องสังฆภัณฑ์ค่ะ แล้วก็ตำราเรียนวิชาเรียนเป็นต้นนั่นเองค่ะ เรามาดูราศีที่สามกันค่ะ ก็คือราศีเมถุนนั่นเองค่ะ ชาวราศีเมถุนมีไพ่ประจำตัวตนนั่นก็คือ The Lover ค่ะ งานที่ทำและรวยและรุ่งให้เข้ากับพื้นดวงของคุณนะคะ ก็คือการทำงานด้านสวยๆงามๆนั่นเองค่ะ งานด้านดีไซน์ งานออกแบบ งานเสริมสวยเสริมความงาม เรื่องเสื้อผ้าหน้าผมต้องยกให้ชาวราศีเมถุนเลยค่ะ คือทำให้ผู้คนมีความงามนั่นเองนะคะ พี่น้องชาวราศีเมถุน คุณจะปังไม่รู้ตัวเลยนะคะเรามาดูราศีที่สี่กันเลยค่ะ นั่นก็คือราศีกรกฎนั่นเองค่ะ ราศีกรกฎมีไพ่ประจำตัวตนนั่นก็คือ The Chariot ค่ะ The Chariot หมายถึงนักสู้นะคะ เห็นไหมคะ เขามีรถเป็นยานพาหนะในการสู้ชน ชนทุกอย่างนั่นเองค่ะ งานที่ทำได้รวยของชาวราศีกรกฎนั้นนะคะ ก็คืออาชีพทหาร ตำรวจ วิศวกร หรือทำงานสายการบิน แอร์โฮสเตส จวด ทำงานเกี่ยวกับการใช้รถใช้ราในถนนนั่นเองค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นค้าขายนะคะ ต้องเน้นใช้รถค่ะ ในการเดินทางค้าขายไม่อยู่กับที่เนี่ย คุณจะดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะคะ ไปเรามาดูชาวราศีที่ห้ากันค่ะ ก็คือราศีกันย์นั่นเองค่ะ ราศีกันย์นะคะ เขาจะมีไพ่ประจำตัวตนนั่นก็คือ The Hermit นั่นเองค่ะ เป็นหรือพระฤาษีนะคะ เขาบอกว่างานที่ทำได้รวยเข้ากับพื้นดวงมากๆเลย นั่นก็คืองานที่เกี่ยวกับความเชี่ยวชาญด้านใดด้านหนึ่งนะคะ เน้นการถ่ายทอดให้ความรู้ค่ะ จะเป็นครูหรืออาจารย์นะคะ เป็นหมอ เป็นนางพยาบาล ครูนี้รวมถึงหมอดูก็เป็นได้นะคะ ถ้าขายของต้องเน้นด้านความเชื่อของผู้คนค่ะ อย่างเช่นหินมงคลพระเครื่องเป็นต้นนะคะ ต่อกันที่ราศีที่หกกันค่ะ นั่นก็คือราศีสิงห์นั่นเองค่ะ ราศีสิงห์นะคะ มีไพ่ประจำตัวตนก็คือสตริงนั่นเองค่ะ สตริงคือผู้หญิงจับสิงโตได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นงานหนักเหมือนกันนะคะ แต่งานที่ทำแล้วรวยแล้วเข้ากับพื้นดวง ก็ต้องเป็นงานที่ไม่เป็นลูกจ้างคนอื่นค่ะ ต้องเป็นเจ้าของกิจการดีมากเลยทีเดียวนะคะ ต้องเป็นงานที่เกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์มีไอเดียใช้พรสวรรค์ของตัวเองเป็นหลักค่ะ สามารถทำได้หลายอาชีพมากเลยนะคะ ชาวราศีสิงห์เนี่ยหนักเอาเบาสู้ค่ะ เน้นงานหนักๆแล้วได้งานนะคะ ต้องเป็นงานเกษตรค่ะ ค้าขายและอื่นๆได้ทุกงานนะคะ ชาวราศีสิงห์ทำได้หมดเลยนะคะ เบลล่าขอแสดงความยินดีกับชาวราศีสิงห์ด้วยนะคะ ตบมือรัวๆค่ะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบ อี พี หนึ่ง ไปนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เบลล่าจะมาต่อ อี พี สอง ค่ะ สำหรับ หก ราศีที่เหลือนะคะ ว่าเป็นราศีไหนบ้าง วันนี้เราก็ได้รู้กันไปแล้วนะคะ ว่า หก ราศี ของ อี พี หนึ่งที่เบลล่าได้บอกไปนะคะ อาจจะตรงกับทุกคนอยู่แล้วหรือไม่ตรงนะคะ ก็ลองเปลี่ยนดูนะคะ เผื่อที่จะรุ่งจะรวยนั้นเบลล่าขอจบคลิปไปเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันอีก อี พี ที่สองนะคะ อย่าลืมรอติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน